เสร็จแล้ว เสร็จในหัวเรียบร้อยแล้วรูบี้อ่ะ เดือนนี้ก็เป็นได้
โอ้ย ถ้าถ้ามาอย่างเงี้ย ถ้าคุยกับคนเดียวอ่ะไม่
เอาละเอาละเอาละ
ลุม ลุม
ต้องต้อง
อ่าวันนี้วันนี้วันนี้
ต้องส่งต่อส่งต่อมาหลายคนหน่อย
ไลฟ์เหรอเนี่ย
วันนี้ เออเรามากินข้าวกันนะ
มาเลย
นี่มาเรามากินข้าวกันนะครับเรามากินข้าว
มีแต่ ทีมงานมืออาชีพเท่านั้น
นะครับวันนี้เรามากินข้าวนะครับตอนนี้เราก็มาจ่ายโบนัสครับค่าอาหารมื้อนี้นะครับโดยโค้ชศิวนันท์นะครับจัดมานะครับวันนี้ซื้อมาในราคานะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้า บาทนะครับแต่เราจ่ายให้สองร้อยนะครับนี่คือสมาชิกของเรานะครับนี่คือสมาชิก
อื ม
ไอ ที เอส ของเรานะครับ
ไดมอนด์ทุกคนเลย
นี่ไดมอนด์นะครับติดตัวติดตัวนี่มาเรียมนะครับโอเคนะครับมาดูนะครับ
ขายชุดปะ
สองร้อยบาทนะครับนี่เรามาดูกันเลยนะครับสองร้อยบาทนะครับใส่รหัสเสร็จปุ๊บอ่ารหัสมารหัสมา
ชีวิตดีแบบ
หนึ่งเจ็ด
สิบ เจ็ด เท่าไหร่
หนึ่งเจ็ดสองใช่ไหม
เออ
หนึ่งเจ็ดสองเก้าสองห้า
เก้าสองห้า
แปดแปด
แปดแปด
อ๋อนะหนูก็ว่าทำไม
โอเคชื่อผู้โอนศิวนันท์โอ้โหรหัสยืนยันก่อนนะ เดี๋ยวรหัสยืนยันก่อนนะครับ อืม รหัสยืนยันก่อนนะครับ
สุดๆง่ายสุดๆ สั้นง่ายสบาย
อ่าสั้นง่าย
รวย
แล้วก็พี่สุดใจรู้เรื่อง
อ่า นะครับ
คนตรงนั้นเขาก็
ยืนยันก่อนนะครับยืนยัน
อยากขายเสื้อ
เอ้ยโอ้โหเดี๋ยวนะ
จบแล้ว
ดำเนินการไม่สำเร็จเกิดจากอะไร
รหัสผิดปะ
มีคนที่ทำแอร์อาทิตย์เขาทำไอ้เนี่ยอยู่
รหัสไม่ถูกต้อง
สงสัยต้องใส่รหัสหนู
บริษัทไอ้ เครื่องมือแพทย์อะ
ขายเขาก็ขายออนไลน์
เดี๋ยวก่อนนะมันมีการพิสูจน์นะครับว่ารหัสยืนยัน อ่าใส่รหัสเสร็จปุ๊บยืนยันครับ
ด้วยไอ้เหี้ยที่ต๊อกต๊อกต๊อก
อ้าวอ้าวไม่สำเร็จอ่ะมันไม่ทำไมทำไม
ขี่รถรถพ่วงขี่รถพ่วงต้
เอาเอารหัส
สำเร็จอ่ะ
อมแอร์อยู่
นาเล็กดิ
เดี๋ยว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  นะ
พอไหม
เนี่ยเหรอ
อ้าวครับดำเนินการสำเร็จนะครับ
เออเรา ก็ดูดีๆดิ
นะครับดำเนินการสำเร็จข้าวมื้อนี้นะครับไปแล้วนะครับสำเร็จ นี่นะครับข้าวมื้อนี้นะครับ นี่เรามาสุดยอดมากเลยนะครับข้าวมื้อนี้
นึกไงเอาโยนน้ำไปอยู่ในไอ้ไลฟ์สดไง
โอเควันนี้ครับ
นั่งคุยกับน้าเทียนแบบแวบปิ้งแวบขึ้นมาเลยอะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ใครวะใครวะ
นะครับห้ารหัสนะครับวันนี้
นาเล็กเลยวะ
เหรอ
เราก็เลี้ยงข้าวกันนะครับ
หนูบอกนาเล็กน้าเทียนบอกโอ้โหสุดยอดเออเออเออเอาเอาโยนรูปเลยหนู
โอเค
มีรูปอยู่ในเครื่องหนูบอก
เหรอ
ขอบคุณนะครับเดี๋ยวคราวหน้าจะไลฟ์ให้ดูใหม่นะครับขอบคุณนะ
เอาเลยคนนี้เลย
ไอ้นี่มันไม่ใช่ว่าส่งนะถีบส่งเลยนะ
ครับกินข้าวก่อนสวัสดีครับ